ข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้า โอ้โหผมเข้าปาก เปิดพัดลมค่ะ พัดลมปลิว ข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้า เอกสารสารสนเทศ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า เอกสารแล้วก็ข้อมูลนะคะ ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ พอเปิ้ลพูดอะเพื่อนๆคงคิดว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารหรือว่า document control เพียงอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะมันเกี่ยวข้องกับทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลเช่นเคยนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ iso ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน by เปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงของการตีความข้อกำหนดค่ะ ในข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ เอกสารสารสนเทศ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า เอกสารแล้วก็ข้อมูลค่ะ ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อย่อยค่ะ ข้อย่อยแรกนะคะ เจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อกำหนดเขาบอกว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราอะค่ะ จะต้องกำหนดให้มีเอกสารอยู่ สอง ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกนะคะ ก็คือองค์กรหรือว่าบริษัทของเราอะจะต้องกำหนดให้มีเอกสารตามมาตรฐานฉบับนี้ ก็คือตามข้อกำหนดที่เขาบอกว่าให้ต้องมีเอกสารนะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นภาคบังคับนะคะ อย่างเช่นเพื่อนโยบายคุณภาพค่ะ วัตถุประสงค์คุณภาพ สโคปการขอรับรองนะคะ อ่า procedure ขั้นตอนการดำเนินงานที่เป็นข้อกำหนดหลักๆค่ะ บันทึกการตรวจสอบ ผลการตรวจสอบนะคะ อันนี้ค่ะ ข้อกำหนดเขาบอกว่ามี เราก็ต้องมีนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองค่ะ ก็จะเป็นเอกสารที่ข้อกำหนดเขาไม่ได้บอกว่าให้เรามีนะคะ แต่ว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราอะค่ะ มองว่ามันจำเป็นต้องมีนะคะ เช่นถ้ามีแล้วอะมันทำให้งานของเราอะค่ะ ไหลลื่นค่ะ พนักงานทำงานไม่สับสนนะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานในการทำงานที่ชัดเจนค่ะ บันยกตัวอย่างนะคะ เช่น วิธีการทำงานของหน่วยงานนั้นๆค่ะ หรือว่าบันทึกการตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คเครื่องจักรนะคะ แล้วควรจะมีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ ข้อกำหนดเขาก็ใจดีค่ะ แอบมีหมายเหตุมาให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าการที่บริษัทหรือว่าองค์กรของเราอะค่ะ จะมีเอกสารมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่ สาม ปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กรค่ะ ถ้าสมมติว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราใหญ่ค่ะ มีแผนกเยอะนะคะ งานมันก็จะเยอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราเล็กอะค่ะ แผนกมันก็จะน้อยค่ะ งานก็น้อย ก็ไม่ต้องมีเอกสารเยอะนะคะ ปัจจัยที่สองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของกระบวนการทำงานค่ะ ถ้ากระบวนการทำงานของเรามีความซับซ้อนนะคะ มีหลายแผนกค่ะ เราก็ต้องมีเอกสารควบคุมให้ดีๆค่ะ หรือถ้ากระบวนการทำงานของเรามันเรียบง่ายนะคะ เราก็อาจจะมีแค่ฟอร์มการตรวจเช็ค หรือว่า ขั้นตอนของการควบคุมสั้นๆก็พอค่ะ ปัจจัยที่สามนะคะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพนักงานในองค์กรหรือว่าบริษัทเราค่ะถ้าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องเขียนเอกสารเยอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานใหม่หรือว่าไม่มีประสบการณ์นะคะเราก็อาจจะต้องมีการเขียนขั้นตอนการทำงานให้ชัดเจนค่ะเพื่อให้ทำงานให้เป็น standard เดียวกันนะคะ เปิ้ลสรุปอย่างนี้นะคะข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะเขาบอกว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราอะค่ะจะต้องมีเอกสารสองส่วนหลักๆค่ะส่วนแรกนะคะจะเป็นเอกสารภาคบังคับค่ะที่กำหนดโดยมาตรฐานฉบับนี้นะคะข้อสังเกตง่ายๆนะคะให้เพื่อนๆจำง่ายๆเลยว่าถ้าข้อกำหนดไหนนะคะมีคำว่า documented นะคะเราก็จะต้องจัดทำเอกสารให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเอกสารนะคะเราก็จะตรวจไม่ผ่านค่ะแล้วก็เอกสารส่วนที่สองค่ะข้อกำหนดเขาไม่ได้บอกว่ามีค่ะแต่ว่าองค์กรหรือแต่ว่าองค์กรหรือว่าบริษัทของเราอะค่ะมองว่ามันจำเป็นต้องมีนะคะเพราะว่าถ้ามีแล้วอะงานมันไหลลื่นค่ะกระบวนการทำงานชัดเจนไม่สับสนนะคะก็ทำไปเลยค่ะแล้วก็จะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับสามปัจจัยค่ะก็คือ หนึ่ง ขนาดขององค์กรค่ะ สอง ความซับซ้อนของกระบวนการทำงานค่ะ สาม ความสามารถของพนักงานในองค์กรของเรานะคะ ข้อย่อยที่สองนะคะ เจ็ดจุดห้าจุดสอง ค่ะการจัดทำและการปรับปรุงเอกสารให้ทันสมัยนะคะข้อกำหนดข้อนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะมีการจัดทำเอกสารใหม่หรือมีการแก้ไขเอกสารหรือปรับปรุงเอกสารนะคะต้องมั่นใจว่าต้องมีสามข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะเอกสารจะต้องมีการชี้บ่งแล้วก็ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะเช่นหมายเลขเอกสารชื่อเอกสารวันที่จัดทำนะคะผู้จัดทำแล้วก็ revision เอกสารค่ะ สองค่ะจะต้องมีการกำหนดรูปแบบให้ชัดเจนค่ะว่าเป็นรูปแบบภาษาอะไรนะคะฟอนต์อะไรค่ะสื่ออะไรนะคะเป็นสื่อกระดาษหรือว่า electronic file ค่ะสามนะคะจะต้องระบุผู้จัดทำผู้ทบทวนแล้วก็ผู้อนุมัติค่ะเปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะสมมุติว่าเปิ้ลอยู่แผนกซ่อมบำรุงใช่ไหมคะเปิ้ลจะทำแบบฟอร์มมาตัวหนึ่งค่ะชื่อเอกสารก็คือแบบฟอร์มใบแจ้งซ่อมค่ะหมายเลขเอกสารก็อาจจะเป็น เอฟ เอ็ม นะคะย่อมาจากฟอร์มค่ะขีด เอ็ม ที เอ็น ก็คือรหัสแผนกนะคะแล้วก็ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือเอกสารฉบับที่หนึ่งนะคะแล้วก็ revision ก็อาจจะเป็น revision ที่หนึ่งค่ะก็คือเวอร์ชันของเอกสารนะคะแล้วก็วันที่มีผลบังคับใช้นะคะอาจจะเป็นวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองห้าหกแปดค่ะผู้จัดทำนะคะก็อาจจะเป็นนางสาวเปิ้ลนะคะและเปิ้ลน่ะก็เอาไปให้ เปิ้ลก็เซ็นเป็นผู้จัดทำค่ะ แล้วก็ให้หัวหน้าแผนก เป็นผู้ทบทวน หัวหน้าฝ่ายเป็นผู้อนุมัตินะคะ และเปิ้ลน่ะก็ส่งเขียนใบดาส่งเรื่องไปให้ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารค่ะ เพื่อขึ้นทะเบียนแล้วก็ประกาศใช้ตามระบบนะคะ เอกสารจะต้องได้รับการประกาศใช้ตามระบบก่อนค่ะ เราถึงจะเอาไปใช้ได้ตามระบบนะคะ สรุปข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้าจุดสอง นะคะ การจัดทำและการปรับปรุงเอกสารให้ทันสมัยค่ะ เอกสารจะต้องมี สาม ข้อหลักๆค่ะ หนึ่ง ค่ะ ต้องได้รับการชี้บ่งและก็ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ สอง ต้องกำหนดรูปแบบของเอกสารค่ะ สาม ต้องระบุผู้จัดทำผู้ทบทวนและก็ผู้อนุมัตินะคะ และถ้าเกิดเอกสารไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ แล้วก็ประกาศการใช้งานตามระบบ ห้ามนำเอกสารไปใช้ก่อนนะคะ ข้อย่อยที่สามค่ะ เจ็ดจุดห้าจุดสาม นะคะ การควบคุมเอกสารและข้อมูลค่ะ ข้อย่อยนี้นะคะ จะมีอยู่สองข้อย่อยค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อย่อยแรกค่ะ เจ็ดจุดห้าจุดสามจุดหนึ่ง ค่ะ การควบคุมเอกสารนะคะ ข้อกำหนดข้อนี้เขาบอกว่าเราจะต้องควบคุมเอกสารเพื่อให้มั่นใจว่า หนึ่ง นะคะ คนที่ใช้งานเอกสารต้องเข้าถึงง่าย อ่านง่าย และใช้งานได้จริงค่ะ เปิ้ลยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นเอกสารคู่มือการทำความสะอาดค่ะ ก็ต้องอยู่ใกล้พื้นที่การทำงานนะคะ แล้วก็ต้องเป็นเอกสารเวอร์ชันล่าสุดค่ะ ไม่ใช่เอกสารเวอร์ชันห้าปีที่แล้วนะคะ สอง ค่ะ มีการป้องกันเพื่อไม่ให้ข้อมูลสูญหายนะคะ หรือว่ามีการแก้ไขโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้รับการอนุญาตค่ะ เช่น เอกสารบางอย่างอะค่ะ เราอาจจะไม่ให้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ เราอาจจะมีการกำหนดสิทธิ์ค่ะ ว่ามีใครที่สามารถดูได้ค่ะ หรือว่าแก้ไขได้นะคะ ข้อย่อยที่สองค่ะ เจ็ดจุดห้าจุดสามจุดสอง นะคะ แล้วเราต้องควบคุมยังไงใช่ไหมคะ ข้อกำหนดข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าเราจะต้องควบคุมโดยทำห้าข้อหลักๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ การแจกจ่ายและการเข้าถึงนะคะ เราอาจจะแจกจ่ายทางระบบออนไลน์ก็ได้ค่ะ โดยการที่แชร์ไปใน Google Drive นะคะ แล้วก็กำหนดสิทธิ์ให้ชัดเจนไปเลยค่ะ หรือถ้าเราจะแจกจ่ายเป็นเอกสารหรือว่าเป็น paper นะคะ เราก็อาจจะกำหนดไปเลยค่ะว่าแผนกไหนที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ สอง ค่ะ การเก็บรักษานะคะ เขาให้เราเก็บรักษาให้เอกสารนะคะ มันอ่านง่ายนะคะ ไม่เบลอค่ะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ก็คือไม่ขาดกระจุยค่ะ สาม ค่ะ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงเอกสารนะคะ เราก็ต้องระบุด้วยค่ะว่าเราอะเปลี่ยนเพราะอะไรนะคะ เวอร์ชั่นไหนค่ะ แล้วว่าใครเป็นผู้เปลี่ยนแปลงนะคะ สี่ ค่ะ การจัดเก็บและการทำลายนะคะ อย่างเช่นเรากำหนดว่าเอกสารฉบับนี้เราจะเก็บไว้สามปี เราก็ต้องเก็บไว้สามปีค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาทำลายตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ สรุปข้อกำหนดที่ เจ็ดจุดห้าจุดสาม นะคะ เอกสารต้องส่งถึงคนที่ต้องใช้ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ มีสิทธิ์ที่ชัดเจนค่ะ เอกสารต้องเก็บอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ อ่านง่ายค่ะ ไม่ผิดเวอร์ชันนะคะ เมื่อแก้ไขจะต้องมีการบันทึกเวอร์ชันที่ชัดเจนค่ะ เก็บตามระยะเวลาที่กำหนด และทำลายอย่างถูกวิธีค่ะ การควบคุมเอกสารและบันทึกที่ดีนะคะ เท่ากับว่างานราบรื่นค่ะ ลูกค้าเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจ audit อย่างสบายๆเลยค่ะ สำหรับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดข้อนี้นะคะ ที่เปิ้ลแนะนำว่าควรจะมีนะคะ ก็จะมีอยู่ เจ็ด รายการค่ะ รายการแรกนะคะ ก็จะเป็น procedure หรือขั้นตอนการดำเนินงาน การควบคุมเอกสารและก็ข้อมูลค่ะ ใช้เป็นขั้นตอนและแนวทางในการควบคุมเอกสารและข้อมูลทั้งหมดในองค์กรค่ะ รายการที่สองค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มการขอจัดทำและก็แก้ไขเอกสาร หรือที่เราคุ้นเคยกันที่ชอบเรียกกันว่าใบดานะคะ อันนี้ใช้สำหรับในการเขียนแนบ ยื่นกับเจ้าหน้าที่ควบคุมเอกสารหรือว่า ดี ซี ซี ค่ะ เวลาที่เรามีการจัดทำเอกสารหรือว่าแก้ไขเอกสารที่มีอยู่เดิมนะคะ รายการที่สามค่ะ จะเป็นแบบฟอร์มขออนุมัติเอกสารนะคะ ใช้ในการอนุมัติเอกสารที่เรามีการจัดทำหรือว่าแก้ไขเอกสารค่ะ รายการที่สี่ค่ะ ทะเบียนเอกสารหรือว่า Master List นะคะ ใช้สำหรับในการรวบรวมเอกสารทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การควบคุมที่มีการขึ้นทะเบียนค่ะ รายการที่ห้าค่ะ แบบฟอร์มแจกจ่ายเอกสารนะคะ ใช้สำหรับกำหนดผู้รับเอกสารแต่ละเวอร์ชันของแผนกต่างๆค่ะ รายการที่หกค่ะ แบบฟอร์มหรือว่าบันทึกการทำลายเอกสารล้าสมัยค่ะ ใช้สำหรับบันทึกเอกสารที่ล้าสมัยหรือว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงเอกสารหรือว่าการแก้ไขเอกสารนะคะ ใช้สำหรับบันทึกการแก้ไขเอกสารค่ะ ว่าเราแก้ไขเรื่องอะไร ใครเป็นผู้แก้ไขเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันที่เท่าไหร่ค่ะ โดยเราอะค่ะอาจจะไปประยุกต์แนบคู่กับ procedure ขั้นตอนการดำเนินงาน หรือว่า work in การทำงานก็ได้ค่ะ เปิ้ลหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเข้าใจในระบบ iso มากขึ้นค่ะ และนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถาม Comment ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เปิ้ลจะเข้าไปอ่านและตอบทุกคำถามเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับข้อกำหนดถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย